น้องจะไปไหนคะ <laughs> น้องจะไปไหนทำอะไรน่ะน่ะ Be careful นะลูกนะ <laughs> น้องจะไปอะไร น้องจะไปทำไม น้องจะไปไหน <laughs> น้องจะไปอะไร จัสมิน อืมทำอะไรอะนะลูก อืม สวัสดีค่ะยัง จัสมิน จัสมินเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนจะไปไหน จะไปไหน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน โอเค พรุ่งนี้ไปเล่นหิมะไหม ไปช้อปปิ้งไหม โอเค สวัสดีค่ะก่อนสิอย่างนั้นน่ะ หนูน้องไม่สวัสดีค่ะ น้องสวัสดีค่ะก่อนแม่จะพาไปช้อปปิ้ง ไปช้อปปิ้งนะ ค่ะดีๆ นู่นๆไปหา daddy come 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 หา daddy เร็วๆ จัสมินเร็วๆ come ดื้อพี่น้องไง อ่ะนู่นไปนู่นไปนู่น ไปนู่นไปเล่น โอ๊ยไฟดับ <laughs> โอ๊ยไฟดับ โอ๊ยไฟดับ
Me.
อืมไปนู่นไปเอานู่นน่ะ bucket เอาใส่นู่น เอา Peppa Pig ใส่นู่น ใส่ในรถนู่นไป
Unos.
เออใส่เลย ใส่ยัง เออนานเห็นไหม น้องจะไปไหนทีนี้อ่ะทำให้บ้าน
My church.
โอ้จุส อืม
My sister.
อืม อืม อืม
Mama.
แม่ก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
Where? Mama, all done.
น้องจะไปไหน
Mama. Mama.
อะไรลูก อย่าเมนทำอะไรนั่นน่ะ
Mama, come here.
No
Come here.
โอเค โอ เค โอเค
Come here.
โอเค โอเคค่ะ
Come here.
อย่าเมนน้องทำอะไร เออ อร่อยไหมคะ นั่งกินเลยเหรอลูก นั่งอย่างนั้นเลยเหรอลูก นั่งพื้นเลย เออ อร่อยไหมคะลูก ดูของเล่นที่น่ะเต็มไปหมดเลย มาสีกระดาษไหม น้องมาม่าอะไร เฟรนช์ฟรายเหรอลูก ฮะ เฟรนช์ฟรายจากแมคโดนัลด์เหรอลูกเหรอ อร่อยไหม น้องสวัสดีค่ะหรือยัง
ค่ะ
ค่ะสวยๆสิลูก ค่ะสวยๆ
ค่ะ
อือหือ good girl เก่งมากเลยค่ะลูก น้องดูอะไรอ่ะ หือจะมินดูอะไรคะลูก จัดเมน จัดเมน จัดเมนเอ้ย น่ะน่ะหนูทำอะไรล่ะลูก จัดเมนดู daddy เก็บด้วยน่ะ น่ะเห็นไหม น้องทำดื้อ <coughs> Honey, can you tell Jasmine go pick them up?
What?
Go pick them up with the bucket.
She doesn't do it.
จามินไปไปพลิกใส่เก็บไว้ลูก Clean up เร็วๆ No, why? You need to clean up.
No.
Yeah.
No.
Have to, mama. Clean up, clean up, everybody clean up. แล้วลูกล่ะไหน clean up ไหนอยู่โรงเรียนทำไง <coughs> หนูไม่ clean up ช่วยไหม clean up
Ah.
เนี่ยมา clean เลย มาใส่นี่ เอาใส่นี่ช้อปปิ้งจะมีช้อปปิ้งสิช้อปปิ้งลูก What is it? What is it?
F
What is it?
I
No, what is it?
I
A, yeah, you're right.
I
Mm-hmm. What is it?
J
J, good girl. What is it? What is it? What is it, Mama? How about it? What is it?
O
Oh, yeah. What is it? <clears throat> What is it?
W
Yes. What is it?
E
Good girl. What is it? N.
N
Mm-hmm. Tell me, what is it? What is it?
F
No, what is it?
T
Yeah, G. What is it, Mama? Jamin, what is it?
P
Yes. You see. What is it?
Y
No, what is it?
M
Yes. You know. เขารู้แล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหันเขาเขาต้องเธอเขาอันนั้นเขารู้หมดสู้ตู่แต่ว่าอันนี้ How what is it, จามินจามิน what is it? จามิน
I
Yes. จามิน what is it? จามินเห็นนี่จามิน What's it?
I
Yes. จามิน what's it?
L
Good girl. จามิน what is it? จามินจามิน what is it?
B
Good girl. What is it? จามิน what is it? จามินโอ้ยเหลียวเบิ่งในหน้าลูกหลาเอ้ยจามินน่ะ What is it?
Q
Q. Good girl.
จัสมิน what is it?
C.
D.
D.
อือหือ What is it?
J.
No, what is it?
L.
Good girl. ขี้ข้านตอบได้ลูกนี่จัสมิน look, what is it? จัสมิน look จัสมินจัสมิน look.
S.
Good girl. จัสมิน look จัสมินเห็นไหมลูกจัสมินจัสมินโอเค mommy bye bye. What is it?
X.
Good girl. Egg. What is it, Jasmine? Jasmine? Uh, you gotta get, you already get money. What is it?
Y.
Good girl. What is it? Jasmine? Jasmine?
Y.
No, Y over there. V. This V. Look the same, right?
V.
Mm-hmm. What's it?
C.
C, yeah. What's it? Jasmine? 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 What's it?
T.
Good girl. What's it, Jasmine? Jasmine? Jasmine, what's it? Jasmine, what's it? โอเค bye bye mommy bye bye แล้วนะ mommy ไม่พูดด้วยแล้วนะลูกนะจัสมินดูนี่ เออบ่ฟังแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่ฟังแล้วไม่ฟังแล้วค่ะ น้องจัสมินเป็นเด็กดื้อแล้วค่ะจัสมินเอ้ย <laughs> มาคุยกันหน่อยสิลูก ลูกสาวของหมามีหืมจัสมิน ไปแล้วนะ เอา bye bye ท่านผู้ชมก่อนลูก
Bye bye.
Bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Put your hand ดีๆ สวัสดีค่ะดีๆ
ค่ะ
อือหือ bye bye ดูแดดด้วยจัสมินจัสมิน โอเคจ้า พี่น้องจ้า คลิปนี้พอพอกันไหมคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า